ในการเรียนอักษรต่างประเทศนั้นแน่นอนสิ่งสําคัญก็คือเราจะต้องเรียนอักษรของภาษานั้นให้ได้เสก่อนสําหรับภาษาญี่ปุ่นนั้นมีอักษรอยู่3ชนิดก็คืออักษรฮิรานะคาตากานะและก็คันจิส่วนอีกหนึ่งอักษรซึ่งเรียกว่าอักษรโลมันจีนั้นเป็นอักษรที่ใช้เขียนด้วยภาษาอังกฤษเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาที่จะจำตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นมากนัก และในบทที่หนึ่งนั้นเราจะกล่าวถึงอักษรฮิรังะนะซึ่งเป็นอักษรที่สัมพันธ์ที่สุดในภาษาญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเคยบอกว่าถึงคุณจะอ่านอักษรคาตังรนะหรืออักษรคันจิไม่ได้นั้นถือว่าไม่เป็นไรขอเพียงคุณอ่านอักษรฮิรังะนะได้เพราะอักษรฮิรังนะนั้นสามารถเขียนแทนตัวอักษรทางคาตังนะแล้วคันจิทุกตัวได้ในช่วงแรกนั้น เราจะมีการแบ่งตัวอักษรญี่ปุ่นออกเป็นทีละสิบห้าตัวโดยในความเป็นจริงนะั้นอักษรญี่ปุ่นมีทั้งหมดอยู่สี่สิบหกตัวเพื่อให้นักเรียนมีเวลาในการที่จะจำเราก็จะแบ่งออกเป็นทีละสิบห้าตัวสำหรับอักษรญี่ปุ่นนั้นจะมีเสียงสระอยู่ห้าเสียงคือเสียงะอีอุเอและก็อ ในช่วงแรกเราจะเรียนสิตัวดังนี้ก็คือออุเออาคคคคโคซาชิสุเซโซและเพื่อให้การเรียนนั้นมีความสนุกมากขึ้นก็ถือโอกาสเอา ตัวหนังสือทั้งสิบห้าตัวนั้นมาผสมกันเพื่อสร้างสรรค์โดยในตัวแรกนั้นอย่างเช่นเราจะเอาคําว่าอะมาบวกกับแถวที่3ตัวที่2คือคําว่าชิเราก็ได้เป็นอาชิอิชิอุชิเอโอกาชิอาชิเท้าอิชิก้อนหิน ยูชิวัวเอภาพวาดโอค่าชิขนมเขาใบหน้าคิต้นไม้คุชิหวีเคขนโคเสียงสาเกเล่าสาเกะชิโย เกลืออิเก้าอี้เซหงื่อ <So ko. S 1> ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับสิบห้าตัวอ,อักษรแรกไม่ต้องรีบร้อนนะครับนักเรียนควรจะต้องฝึกสิบห้าตัวอ,อักษรแรกให้ได้ซะก่อนแล้วควรจะฝึกคำศัพท์ที่ให้มาทั้งหมด สิบห้าตัวเหมือนกันอ่านให้คล่องซะก,ก่อนแล้วเราจะมาต่ออีกสิบห้าตัวที่สองโดยเริ่มจากทะจิสเตโต,ะตะนะนีนุเนโนฮะ,นะหหฮิฟุเฮโฮ ในสิบห้าตัวที่สองนี้นะฮะมีตัวที่เราจะต้องระวังก็คือแถวทะตัวที่สามอ่านว่าคุณจะต้องเอาลิ้นไปแตะระหว่างเพดานฟันและฟันและออกเสียงมาจะไม่เหมือนกับแถวซะแถวที่สามในสิบห้าตัวแรกนะฮะตัวนั้นอ่านว่า ลิ้นนั้นไม่ได้แตะที่เพดานฟันฉะนั้นลมสามารถออกมาได้อย่างสบายๆเขาอ่านว่าสึอันนี้คือแถวสะนะฮะส่วนแถวทะนั้นจะอ่านว่าสึ่อเขาเรียกว่าเสียงระเบิดนะออกเพียงครั้งเดียวหลังจากนั้นเราก็ลองทดลองอ่านสับกันบียทีหนึ่งเริ่มจากตัวทาเค กุจิที่เตโตไม้ไผ่กุจปากที่เตมือโประตูปลาปลาเนื้อสัต์ สุนัขเน็คก็ซนโนเขาสัตว์ฮ่ตเกะไล่นาฮิพระอาทิตย์ฟูเนเรือเฮ่กำแพงห oshi ดวงดาวผ่านไปแล้วสามสิบตัว หนังสือนะครับคราวนี้ก็เหลืออีกเพียง16ตัวหนังสือนะหวังว่านักเรียนคงจะจำา3สตัวอักษรแรกได้แล้วอย่าลืมนะครับต้องให้คล่องซะก่อนเขียนให้ได้ซะก่อนแล้วจึงมาฝึกตัวที่31คราวนี้เราจะบอกทั้งหมด16ตัวติดกันเลยนะฮะเริ่มจากแถวแรกคือแถวมะมะมิมุเม,ม โมยะยโยลาลีลูเล,ล,ล,ลโลวะโออึนจะสังเกตได้นะว่าในแถวยะนั้นมีอักษรอยู่เพียงสมตัวก็คือยะยู โยในภาษาญี่ปุ่นไม่มีเสียงยิกะยะนะฮะถ้ามีคงน่าเกียดน่าดูนะครับส่วนตัวสุดท้ายนั้นถึงจะออกเสียงว่าอึ่นแต่ถ้าเทียบเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะเท่ากับอักษรเอ็นเป็นตัวเดียวส่วนโอในตัวที่45นั้นคือก่อนตัวสุดท้ายนั้นนะฮะนักเรียนจะสังเกตว่าเอ๊ะมันเหมือนกับโอใน แถวแรกตัวที่ห้าอันนี้ก็อย่าเพิ่งไปกังวลคะฮะโดยปกติถ้าในการเขียนสัพท์แล้วเราจะใช้โอในแถวแรกตัวที่ห้าส่วนโอในแถวสุดท้ายลองสุดท้ายนั้นนะฮะยังไม่ต้องเขียนในครั้งแรกเพราะว่าในการใช้สัพท์นั้นจะไม่ใชโอตัวนี้ในการเขียนเลยโอเคนะครับเราก็จะมาเริ่ม อันสับดูเริ่มจากอุมะมิมิมุชิเมะนิมุอุมะมามิมิหูมุชิแมลงเมะตานิมุจ สัมภระยามะภูเขายุคิหิมะยอรุกลางคืนซากุระซากุระนกลิงผ้าปราสาทคาว แม่น้ำหุ้งหนังสือ